เป็นศาสตร์ที่สัมผัสถึงความลึกลับของทุกสิ่ง และการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บภาพนั้นเอาไว้
ใช่แล้ว พออาจารย์Albedoเจอของที่น่าสนใจทีไรก็จะวาดภาพมันออกมาทุกทีเลย
จงตื่นขึ้น เท่าฐานและชีวิตแห่งจักรวาลและโลก จงก่อกำเนิดชีวิตใหม่ของท่านขึ้นมา Sucrose เธอเข้าใจหรือยังล่ะ
อาจารย์Albedoสุดยอดไปเลยค่ะ
เป้าหมายต่อไปที่ฉันจะวาดก็คือวิชาร์ปฉันชอบสร้างโครงสร้างของกระดองนี้เป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นรายละเอียดของพื้นผิวและความมันวาว แต่ส่วนอื่นของวิชาร์ปนั้นธรรมดามาก ไม่คุ้มค่าที่จะลงรายละเอียดสักเท่าไหร่เลย เอาล่ะ จงตื่นขึ้น
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เท่า
ขอโทษนะคะอาจารย์Albedoฉันเกรงว่าการสร้างสิ่งมีชีวิตแบบนี้มันอาจอยู่นอกเหนือการยอมรับในฐานะนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ
โอ้ งั้นเหรอ
ค่ะอาจารย์เป็นแบบนี้อีกแล้วกระตือรือร้นอย่างเต็มที่กับสิ่งที่สนใจ แล้วก็เฉยเมยมากเกินไปกับสิ่งที่ไม่สนใจ แต่การกระตือรือร้นครั้งนี้ดูเหมือนว่าภาพมันจะเสร็จเร็วไปหน่อยนะ